เดินทางไปถึงกองบินตำรวจนะครับ ถ้าจำไม่ผิดภายใน สิบห้า นาทีนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่า วันนั้นเป็นวันที่ทำผม เห็นความรักความสามัคคีของ คนในชาติ ของคนของหน่วยการพิเศษด้วยกันโดยที่ไม่ได้แบ่งว่าเราคือหน่วยไหน
มันเป็นพิสูจน์แล้วว่าสนามรบมันไม่ได้อยู่ในต่างประเทศหรือในป่าละ สนามรบของหน่วยการพิเศษต่อไปมันจะอยู่ในเมืองแล้วก็รูปแบบ มันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
หากเราย้อนกลับไปในวันนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้ว เกิดเหตุการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากผู้มีทักษะจนเป็นเหตุทำให้เกิดความสูญเสีย ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากหนึ่งในตัวแทนผู้เข้าร่วมทีมช่วยเหลือ แก้ไขเหตุวิกฤตหนึ่งในเวลานั้นมาเปิดใจเล่าเหตุการณ์โดยไม่เคยได้ให้สัมภาษณ์จากที่ไหนมาก่อนค่ะ
วันนั้นนะครับได้รับ มอบภารกิจให้ทำหน้าที่ครูฝึกนะครับหลักสูตรการยิงปืนพกระบบต่อสู้ป้องกันตัวภายใต้สภาวะความกดดันนะครับอยู่ที่สนามยิงปืนราชวัฒน์องคลนะครับที่ COMMANDO โชคชัยสี่นะครับ
ได้รับภารกิจให้ไปอบรมศึกษาอบรมในโรงเรียนเสนาธิการทหารบกอยู่ครับตอนนั้นก็ กำลังเตรียมที่จะสอบ ประจำภาคครับ ประจำภาคแล้วก็ใช้ชีวิตปกติไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไร
ผมเป็นเวรเตรียมพร้อมหน้าที่ตั้งครับผมได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาครับ ให้ไปร่วมสมทบกับหน่วยการพิเศษของเราตำรวจนะครับในพื้นที่นครราชสีมาครับรู้แต่เพียงว่ามีเหตุคนคลุ้มคลั่งแล้วกราดยิงในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็เรียกให้หน่วยของ COMMANDO เนี่ยไปร่วมสมทบครับ
ได้เรียกระดมพลลูกน้องนะวันนั้นระดมได้สิบสองคนนะครับได้สิบสองคนแต่ให้ทำหน้าที่ขับรถคนหนึ่งนะครับไปส่งที่กองบินตำรวจ นะครับหลังจาก เรียกระดมพลเรียบร้อยจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยก็ เดินทาง ไปถึงกองบินตำรวจนะครับ ถ้าจำไม่ผิดภายใน สิบห้า นาทีนะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับก็ถึง กองบินตำรวจนะครับแล้วก็ฮอก็ยกตัวเลยฮอเขาติดเครื่องรออยู่แล้วซึ่งเขามีความพร้อมมาก
หลังจากนั้นก็ได้กลับเข้ามารายงานตัวที่หน่วยครับแล้วก็เรียกรวมกำลังพลเบื้องต้นครับซึ่งตอนนั้นก็มีการ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีกำลังพลเราส่วนหนึ่งเนี่ยล่วงหน้าไปที่หมายแล้วทางอากาศยาน แต่ผมเนี่ยจะเป็นกำลังส่วนล่วงหลังที่พากำลังส่วนใหญ่เนี่ยตามไปก่อนเราออกไปเนี่ยเราก็ทำตามวงรอบของหน่วยการพิเศษปกติครับเราก็มีการเรียกระดมพลนะครับตรวจความพร้อมเบิกอุปกรณ์ แล้วก็จัด ส่วนปฏิบัติต่างๆแล้วก็กำหนดรูปแบบยานขบวนยานพาหนะออกไปในระหว่างที่เราเดินทางเนี่ยเราก็จะได้รับแค่ให้ไปทำอะไร ประมาณนี้ครับแล้วก็จำนวนของผู้ก่อเหตุจำนวนกี่คนเราก็จะได้เตรียมอุปกรณ์ไปถูก
วันนั้นไปถึงเขาจะมี ห้องศูนย์ปฏิบัติการนะครับก็เป็นตัวแทนหน่วยเข้าไป รับฟังการบีฟสถานการณ์จาก ผู้บังคับเหตุการณ์ในขณะนั้นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในขณะนั้นตอนนั้นเนี่ยมีหน่วยปฏิบัติหน่วยหลักๆอยู่แค่สองหน่วยนะครับก็คือหน่วย COMMANDO สมัยนั้น
ค่ะคุณ
เป็นหน่วยของเรานะครับแล้วก็ เป็นหน่วยหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจภูธรภาคสามอีกหน่วยหนึ่งนะครับก็ร่วมกันวางแผนนะครับผมก็ได้วางแผน เขาเรียกแผนฉับพลันก็นำกำลังเข้าพื้นที่เลยนะครับภารกิจง่ายๆก็คือก็คือหนึ่งนะครับ ระบุตำแหน่งของคนร้ายให้ได้นะครับ สองก็คือนะครับพยายามจับกุมคนร้ายนะครับ
เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยการประชุมที่เกี่ยวกับ ภารกิจจะเกิดขึ้นก็คือมีผู้บังคับบัญชามาบีบภารกิจให้เราฟังว่า ตอนนี้เหตุการณ์ถึงขั้นไหนแล้วแล้วก็เราเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในส่วนไหนแล้วก็ทำหน้าที่อะไรครับตอนนั้นผมกับเพื่อนก็ ให้นำกำลังนะครับเข้าไปสมทบ กับส่วนชุดแรกที่เข้าไปสังเกตการณ์แล้วก็ปิดล้อมพื้นที่ด้านในครับร่วมกับท่านผบตรท่านผบตรสั่งให้ ผมกับเพื่อนเนี่ยเข้าไปช่วยตัวประกันที่ติดค้างอยู่บริเวณด้านหลังฟู้ดแลนด์หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ได้ทำเดินการวางแผน แล้วก็เข้าไปช่วยตัวประกันออกมาประมาณสี่สิบคนได้ครับตอนเข้าไปเราก็เราเข้าไปพร้อมกับท่านอดีตผบตรครับคือเข้าไปพร้อมท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาแล้วก็ ร่วมสนธิกำลังกับหน่วยอื่นผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่อยู่ด้านในนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ มีการปะทะกันหลายครั้งนะครับก็คงจะเป็นไปตามภาพข่าวแต่หน้าที่เราในวันนั้นก็จะมีหลักๆก็คือเข้าไปช่วยตัวประกันในส่วนด้านหลังของฟู้ดแลนด์แล้วก็ในส่วนของตรงฟิตเนสเฟิร์สที่อยู่ตรงข้ามที่อยู่ตรงข้ามจากฟู้ดแลนด์โดยเราเนี่ยไปรับตัวประกันจากไปรับผู้เขาเรียกว่าผู้ประสบเหตุต่อจากหน่วยนเรศวรสองหนึ่งที่เขา บุกเข้าไปแล้วก็ไปนำพาตัวประกันส่งต่อให้เราแล้วเราก็นำส่งไปบริเวณด้านนอกก็จะมีภาพมีภาพตอนหน่วยหน่วยหน่วยของเรานำนำตัวประกันที่ติดอยู่ออกไปออกไปข้างนอกอยู่ครับและหลังจากนั้นเราก็ ทำหน้าที่เป็นชุดปิดล้อมนะครับท่านผบตรสั่งการในวันนั้นจะมีนเรศวรสองหนึ่ง กับอรินทราชสองหกของนครบาล เข้าไปนะครับแล้วก็ พอดีว่าผมเนี่ยเข้าไปประสานงาน โดยที่ไปไปไปแจ้งกับหัวหน้านอพว่าตอนนี้ภารกิจที่ได้รับมอบเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลย ได้รับกิจเพิ่มเติมจากท่านผบตรสั่งการมาให้จัดชุด นะครับจัดชุดโดยที่ให้ผมเนี่ยไปเป็นเป็นผู้ร่วมปฏิบัติในทีมผสมระหว่างหน่วยนเรศวรสองหนึ่งนะครับหน่วย หน่วยอรินทราชสองหกแล้วก็หน่วยของเราก็คือ COMMANDO ตอนนั้นยังใช้ชื่อในนามของกองบังคับการตำรวจมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่อยู่ครับก็จะเรียกชื่อเล่นว่า COMMANDO ก็เข้าไปสนธิกำลังกันโดยผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในทีมที่หนึ่งส่วนเพื่อนผมเนี่ยแล้วก็กำลังพลบางส่วนเนี่ยได้รับมอบหมายให้เป็นทีมที่สอง นะครับแล้วก็จะมีทีมอื่นแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างในการเข้าไปกระชับวงล้อมเพราะว่าตอนนั้นที่ได้รับเกียรติเข้าไปร่วมด้วยเพราะว่าได้รับทราบมาว่ามีตัวประกัน ติดอยู่ในข้างในแล้วก็ แจ้งแจ้งท่านทางตัวประกันแจ้งมาว่าจะขาดอากาศหายใจเราก็เลยมีความจำเป็นจะต้องบุกเข้าไปเพื่อช่วยตัวประกันออกมาครับแล้วก็ พอเราบุกเข้าไปก็เลยยิ่งชัดเจนเลยว่าเนี่ยผู้ก่อเหตุอยู่ในห้องนี้ และหลังจากนั้นเราก็ สามารถยุติเหตุการณ์ได้ครับ
ผม กับทีมงานเนี่ยได้รับมอบหมายว่าให้เป็นทีมที่เข้าไปเป็นทีม support คือเป็นทีมสนับสนุนนะครับเมื่อเมื่อผม กับเพื่อนและกำลังใหญ่เนี่ยไปกำลังชุดใหญ่เนี่ยไปถึง หน้าที่เทอร์มินอลในวันนั้นนะครับ ก็ได้รับคำสั่งให้ลงไปช่วยสนับสนุนกับทีมทีมหลักข้างล่างเมื่อไปถึงเป็นตรงพื้นที่ข้างในห้างแล้ว ก็ได้รับคำสั่งจาก ท่านอดีตอดีตผบตรครับท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับ ให้เป็นทีให้ทีมของ COMMANDO เนี่ยไปช่วยเหลือตัวประกันที่ติดค้างอยู่บริเวณด้านหลังด้านหลังตรงฟู้ดแลนด์นะครับก็หลังจากนั้นเราก็วางแผนกันช่วยเหลือตัวประกันออกมาครับหลังจากนั้นก็ได้รับมอบหมายให้เป็นทีมที่คอย ปิดล้อม พื้นที่ไว้ครับก็ได้รับมอบหมายให้เป็นชุดที่สองเป็นชุดประกันที่สองนะครับก็เข้าปะทะในวันนั้นภายในห้องเย็นวันนั้นครับชุดแรกเข้าไปก่อน มีการปะทะกันข้างในพอตามเข้าไปก็เห็นทีมของชุดหนึ่งเนี่ย ได้รับบาดเจ็บบ้างคือตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครเสียชีวิตนะครับก็เห็นทีมทีมหนึ่งเนี่ยล้มลงไปแล้วล้มลงไปแล้วก็ทีมสองก็ เข้าปฏิบัติการต่อ ความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่า วันนั้นเป็นวันที่ทำผม เห็นความรักความสามัคคีของ คนในชาติ ของคนของหน่วยการพิเศษด้วยกันโดยที่ไม่ได้แบ่งว่าเราคือหน่วยไหน เราทำงานด้วยกันผสมผสานกันได้อย่างแบบลงตัว
ความรู้สึกก็คือ ถามว่า ห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองไหมสำหรับผมก็ไม่ได้ห่วงนะครับก็ห่วงห่วงลูกน้องมากกว่านะครับ
วันนั้นที่เราสามารถอยู่ใน ภารกิจและก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสำเร็จลุล่วงก็เพราะเกิดมาจากการฝึก ของพวกเราที่มีอยู่มาตลอดนะครับฝึกกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการส่งคนไปฝึกในหลักสูตรสำคัญสำคัญของหน่วยหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นนเรศวรสองหนึ่งอรินทราชสองหกนะครับหรือหลักสูตรของต่างเหล่าทัพซึ่งคนของเราก็ไปทำการฝึกเพื่อฝึกเรื่องของร่างกายและจิตใจผมเชื่อว่าผมก็เป็นหน่วยของเราเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะ ตอบโจทย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ รับใช้พี่น้องประชาชนหรือสยบทุกภัยทุกอย่างได้ครับ
หลักๆก็คือถ้าถ้าเป็นเรื่องยุทธวิธีก็ก็คงไม่หนีกันเท่าไหร่ แต่เรื่องความพร้อมมากกว่า ความพร้อมหน่วยผม ด้วยตำแหน่งที่ตั้งนะ คืออยู่ใกล้ การส่งกำลังทั้งหลายสามารถออกเดินทางได้ ภายในระยะเวลาที่แบบสั้นๆนะครับสามารถพร้อมปฏิบัติภารกิจนะครับแล้วก็ กำลังพล มีการฝึกปฏิบัติอยู่เสมอนะครับแล้วก็มีการเตรียมพร้อมกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ภารกิจของหน่วยการพิเศษสำหรับผมผมมองว่ามันยากทุกอย่างครับ ยากทุกเรื่องแต่เป็นเรื่องที่ทำได้ ประมาณนี้ครับ สิ่งที่เรียนรู้คือ การฝึกร่วมกัน หน่วยปฏิบัติการพิเศษในหลายๆหลายๆหน่วยควรจะฝึกร่วมกัน เพื่อให้การปฏิบัติการสอดคล้องกัน
ในในหน้างานของเราก็การฝึกเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็กลับมาพัฒนาในเรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ ผู้บังคับบัญชาท่านท่าน เมตตานะครับในการที่จัดหาอุปกรณ์เพื่อมาตอบโจทย์ในภารกิจที่เราที่เราเพิ่งไปทำมาในครั้งนั้นครับผม
สิ่งที่เรียนรู้ก็คือ หนึ่งคือเรื่องเรื่องแผนนะครับเรื่องแผน บางครั้งเนี่ยในภาวะ ที่เป็นสถานการณ์ เร่งด่วนนะครับสภาในสถานการณ์กดดัน ฝ่ายปฏิบัติเนี่ย จะไม่สามารถวางแผนได้ดีนะเพราะมีหลายปัจจัยนะครับมีหลายปัจจัยนะครับบางครั้งการรีบร้อนเกินไปอาจจะนำมาซึ่ง ซึ่งความสูญเสียนะครับ
ก็มีการฝึกอยู่ตลอดครับผู้บังคับบัญชาในหน่วยก็ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับการตอบโต้เหตุการณ์ในกรณีที่มีคนร้ายกราดยิง มันเป็นพิสูจน์แล้วว่าสนามรบมันไม่ได้อยู่ในต่างประเทศหรือในป่าละ สนามรบของหน่วยการพิเศษต่อไปมันจะอยู่ในเมืองแล้วก็รูปแบบ มันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องในฐานะเราเป็นหน่วย ต่อต้านก่อการร้ายเนี่ยเราจะต้องมีพัฒนาตนเองให้ให้สอดรับต่อภัยคุกคามตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการคาดการณ์เลยว่า ภัยคุกคามเนี่ยมันจะพัฒนาไปทางด้านไหนนะครับแล้วก็ เราก็แค่ตอบโจทย์ให้ให้พร้อมที่จะ พิทักษ์รับใช้พี่น้องประชาชนในอนาคตต่อไป
ครับก็มีการซักซ้อมอยู่เป็นประจำครับมีการฝึกประจำ
ผมอยากให้ประชาชนท่องเป็นคาถาไว้นะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์คนร้ายกรณีใดก็แล้วแต่นะครับ จริงๆเราก็ต้องเกริ่นนำว่า ไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนโดยตรงที่จะต้องไปไป จัดการหรือไปเผชิญเหตุกับตรงนั้นนะครับก็ขอให้ท่องเป็นคาถาไว้ว่าหนึ่งรัน นะครับก็คือหนีนะครับสองไฮก็คือหลบซ่อนนะครับสามก็คือไฟท์นะครับ ต่อสู้นะครับก็ขยายความนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเหตุคนร้ายนะครับใช้อาวุธปืนจะยิงใครก็แล้วแต่เนี่ยให้หลีกเลี่ยงไปก่อนให้หลบหนีไปก่อนถ้าทำได้ต่อไปนะครับถ้าไม่มีทางหนีจริงๆนะครับ ให้หลบซ่อนนะครับอาจจะไปซ่อนที่ห้องอื่นนะครับแล้วล็อกประตูนะครับ หาอะไรมา ขวางประตูไว้ไม่ให้คนร้ายเข้ามานะครับแต่ถ้า จวนจวนตัวจริงๆจนมุมจริงๆไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ ถ้าสู้ก็จำเป็นต้องสู้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่สู้นะครับเราอาจจะ ตายฟรีๆก็ได้นะครับถ้าสู้เรายังมีโอกาสรอดนะครับก็มีข้อแนะนำสามข้อง่ายๆดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ